มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญมาระโก บทที่สาม ข้อที่เจ็ด ถึงข้อที่สิบสองความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จออกไปยังทะเลสาบกับบรรดาศิษย์ ผู้คนหมู่ใหญ่จากแคว้นกาลิลีติดตามพระองค์ ผู้คนจากแคว้นยูเดีย จากกรุงเยรูซาเล็ม จากแคว้นอิดูเมอา จากอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดน และจากบริเวณเมืองไทระและไซดอนเป็นหมู่ใหญ่ ได้ยินสิ่งที่ทรงทำก็มาเฝ้าพระองค์ พระเยซูเจ้าจึงตรัสสั่งบรรดาศิษย์ให้จัดเรือไว้ลำหนึ่ง เพื่อประชาชนจะได้ไม่เบียดเสียดพระองค์ เพราะพระองค์ทรงรักษาผู้ป่วยจำนวนมาก จากบรรดาผู้ป่วยด้วยโรคต่างๆเบียดเสียดกันเข้ามาเพื่อสัมผัสพระองค์ เมื่อปีศาจทั้งหลายเห็นพระองค์ก็กราบลง พลางตะโกนว่า ท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า แต่พระองค์ทรงกำชับอย่างแข็งขัน มิให้มันแพร่งพรายว่าพระองค์เป็นใคร จากบทพระวรสาร ตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกาวันนี้เราจะเห็นว่าหลายคน ติดตามพระองค์มาจากทั่วสารทิศ หลายคนติดตามพระเยซูเจ้า นิยมชื่นชมพระเยซูเจ้า ขณะที่ชาวฟาริสีผู้นำทางศาสนายุคนั้น มีความต้องการอยากจะเล่นงานพระเยซูเจ้าเป็นนักหนา แต่ว่าประชาชนกลับชื่นชมพระเยซูเจ้า วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ผู้คนหมู่ใหญ่จากหลายๆแคว้น จากหลายๆแคว้นจากทั่วสารทิศ ติดตามพระเยซูเจ้า บางคนอยากรู้อยากเห็น บ้างก็อยากจะหายจากโรคบ้างก็อยากจะหาข้อจับผิดพระเยซูเจ้า บ้างก็อยากจะรู้ว่าพระองค์เป็นพระผู้ไถ่จริงหรือเปล่า พวกนี้ส่วนใหญ่ ก็แค่เดา ก็แค่เดาได้รางๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในหมู่พวกตน ทุกวันนี้คุณผู้ฟังครับ ฝูงชนยังคงติดตามพระเยซูเจ้า และพวกเขาก็มาด้วยเหตุผลต่างๆนานาคล้ายคลึงกัน ผู้คนหมู่ใหญ่ จากแคว้นกาลิลีติดตามพระองค์ ผู้คนจากแคว้นยูเดียจากกรุงเยรูซาเล็มจากแคว้นอิดูเมอาและอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดน จากเมืองไทระและไซดอนเป็นหมู่ใหญ่ คุณผู้ฟังครับ อะไรเป็นเหตุผล เหตุผลเบื้องต้นที่ทำให้เราต้องติดตามพระเยซูเจ้า พวกเขาเหล่านี้ได้ยินสิ่งที่ทรงทำก็มาเฝ้าพระองค์ แล้วเรามาเฝ้าพระองค์ด้วยเหตุผลอะไร วันนี้พระเยซูเจ้า นอกจากบรรดาผู้ป่วยต่างๆนอกจากประชาชน พระองค์ยังทรงพบปีศาจ ปีศาจทั้งหลายเมื่อเห็นพระองค์ก็กราบลงพลางตะโกนว่าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ ปีศาจทั้งหลายเหล่านี้ รู้ว่าพระเยซูเจ้า เป็นพระบุตรของพระเจ้าแต่พวกมัน ไม่ยอมหันเหจากเป้าหมายชั่วร้ายครับ ปีศาจเหล่านี้ไม่ยอมหันเห จากเป้าหมายชั่วร้าย ใครบ้าง ในกลุ่มศิษย์ของพระองค์ที่อาจจะเผลอ ใครบ้าง ที่ปีศาจ มุ่งเน้นเฉพาะเจาะจง ใครบ้างที่ปีศาจเห็นว่านี่คือเป้าหมายของเขา คุณผู้ฟังครับการรู้เรื่อง พระเจ้า หรือแม้แต่เชื่อว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า ยังไม่ได้เป็นเครื่องรับประกันว่า เรา ได้รับความรอดแล้ว หากแต่เราต้องมีใจมีใจอยากจะเป็นศิษย์ เป็นศิษย์ที่เชื่อฟังพระองค์ปฏิบัติตามพระวาจาของพระองค์ นี่ต่างหากที่เป็นหนทางรอด วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์กำชับบรรดาปีศาจอย่างแข็ง มิให้มันแพร่งพลายว่าพระองค์เป็นใคร วันนี้พระเยซูเจ้าเตือนปีศาจร้าย เตือนพวกมันว่ามิให้แพร่งพลายว่าพระองค์เป็นใครเพราะ จะทำให้ยิ่งเกิดความนิยมอย่างผิดๆมหาชนกำลังมองหาผู้นำทางทหาร และทางการเมือง ซึ่ง จะปลดปล่อยพวกตนจากอำนาจของโรมัน และพวกเขาก็คิดว่าพระผู้ไถ่ผู้ซึ่งประกาศกแห่งพันธสัญญาเดิมได้พยากรณ์เอาไว้ จะเป็นคนที่ทำอย่างนี้ วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงต้องการสอนประชาชนให้รู้ว่าแท้จริง พระองค์เป็นพระผู้ไถ่ แบบใด ต่างจากพวกที่เขาคาดคอยไว้มากนัก อาณาจักรสวรรค์เป็นอาณาจักรฝ่ายชีวิต อาณาจักรสวรรค์เป็นอาณาจักรชีวิตฝ่ายจิต สถาปนาขึ้น ไม่ใช่โดยล้มล้างรัฐบาล หากแต่ โดยล้มล้างความผิดบาป ในจิตใจของมนุษย์ ท่านเป็นบุตรของพระเจ้า พระองค์กำชับอย่างแข็งขัน มิให้มันแพร่งพรายว่าพระองค์เป็นใคร ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ